สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนของผมมาแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปของ RORA ผม SHEESH teaser เราไปดูกันเลยว่า RORA จะน่ารักขนาดไหน Let's go.
Baby, I'm a monster.
มีข่าวด้วย ใหม่ตั้งแต่ต้นเลย ตกใจเขา
Baby, I'm a monster.
ปีศาจ BABYMONSTER แต่แบบ
Yeah, got them all going.
เสื้อ สวยมากอะ่ะ เห็นลายก็สวยแล้วอะเสื้อ โอ้โหดูใหม่อีกรอบนะ again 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 again
Baby, I'm a monster. Yeah, got them all going.
น่ารักไม่ไหวอะนางเอกซีรีส์เกาหลี
Baby, I'm a monster.
แต่ชอบลายเสื้อมากอยากเห็นแบบเต็มตัวเลยอยากเห็นเสื้อเต็มๆอะ
Yeah,
Yeah
got them all going.
มา น่ารักโอเคเออสำหรับใครที่ดูอยู่ครับ ฝากหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจใครยังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยครับผมใครกดติดตามแล้วอย่าไปกดซ้ำนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามหายนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าก็พรุ่งนี้เลยนะนะครับ มาต่อเนื่องไปนะครับ สวัสดีครับ